สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ก็มาถึงบ้านลุงสาดนะคะ นี่แอนก็เอามะละกอ
เดี๋ยวเราก็จะฉีดน้ำล้างก่อนทาสีนะพี่น้องเอ้ย
เอาโคกเอาสากมา ตามมะหุง เอามะหุง
ก่อนทาสีต้องฉีดน้ำล้างดีๆก่อนสีมันถึงจะติดดี
เวสลาน น้อย
ตาอ้วนฉีดอะไรเหรอ
ฉีดโบท็อก
ฉีดเบอร์ท็อกเอาเงินมาดิ เราจะไปทำโบท็อก ไม่เจียรถเกียร์
เจ้าที่นอนเด้อที่บ้านเธอสิกูเจีย
เจียหันเดี๋ยวนะ
อ่ะเจียเงินที่นี่ สิทัดไปกิน อ๋อผมชอบให้กินกูอ่ะ
เบยเดอะเลย
เฮ้ยก็ทุ่งมากินเราโดนทอดทอดทอด ยักหลอกยักลู่จนก็ไปโอ้ก็ไป ต้องเป็นช็อตกว่ามาต่อยก็ไป
การในอันช็อตให้ต้อง
อืม ต้องชิบกูต่อยเธอมานางต้องชิบกูต่อยไปเลยก็ไปไปโอ้ยก็ไปอาการ
ให้ตะเจิมเพยเด้อ
อยู่กัน
ให้ต้องตะจะให้เพยเด้อทำความสะอาด
เรื่อง สิเลือดไปเช็คลงว่าการลงนะเช็คเอ้ย
ไม่ทำทำเจ้าทำได้อยู่แต่ห้ามห้ามเอาไปโดนตัว
เช็คแล้วเช็คลงไปแล้วก็เอาผ้าเซ็ตลงไปนี่เดาะก้อนมาไหน
โดนมือโดนอะไรได้
ลงมาโอ้ยนักอดกับเบลเตอร์โอ้ยก็ไปอายกับเบลเตอร์ก็ไปทอดกันไอ้ยักษ์ไหนได้อดไหนอาการอาการก็ไปบู๊เป๊ะเป๊ะ
อันช็อตกัน
กูจะว่าเป็นกุ้มเราต้องสักสิ่งกันไหน
ให้จูดให้ทาสีจะอากาศประมาณนี้
อืม
ใส่ย่างนะ ใส่ย่างทำตัวในตลอดนะ
ล่างก่อนฮะ ฮะ เลยกัน
เออขีดใส่อีกเพียงนึง
เอาไอ้ไม่แหละรู้เหรอ
เออเลยบ้าที่ไปที่จริงก่อนเลยอีกตอนนี้แหละกัน
ฝึกไว้นะ เอาฝึกไว้นะ
คือสมมติ นี่คือจังเลย
อ่ะ
ดูดอก
ทำได้เลย
ก็จะบินมาเดินลุงมาลุงไปกินนะ เออ แล้วอย่างนี้นี่มาก็ค่อยค่อยค่อยมาดับเบี้ยสิ
มามาเดี๋ยวนี้มาทีแล้ว
เจลีมักเจลี จะดีเลย
นี่เดี๋ยวว่านี่ที เออล่ะเออมาออกเออล่ะ
ฉีดตรงที่มันสกปรก อย่าเข้าใกล้หลาย ระวังนะปลั๊กไฟนะ ทายให้เจลีนะคะทำสิ่งนี้ครั้งแรกของเจลี ก็กล้ากลัวๆหน่อย
ยัง โอ้ ใจหมดเลย
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวค่ะค่ะค่ะ
อ่า
เจลีตกใจตัวเอง
อ่า ดีมาก ออกว่าบนี่ เราพวก เออ
ก็จะฆ่าตาบัวละเดี๋ยวละ
ต้องให้เจลีไปเป็นเด็กล้างรถแต่อ้วน
ฮะ
ให้เจลีไปเป็นเด็กล้างรถ <laughs>
งั้นเลย
โอ้ยระวังมุนมัดไอ้เจ้าเอ้ย
ห่างๆหน่อย
เจลี
เออ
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 ถอยออกห่างๆ
นี่ ดู
อะไร
มันตัดไง
ไม่ได้ตัดเจ้า คนกดไม่สุดไปวางแนวกดมันมันก็ดับตัว ระวังมันไปถึงโน่นนะ ไม่ต้องเอาเอามากหรอก
เออ
เอาเอาแบบนี้เอา เอานิดหน่อยเอา เอาแบบนี้พอเด้อ เออไม่ต้องเอาออกหลายปานนั้นดอก เอาแค่นี้พอ
มีตรงนู้น
เอาพอดี เอามันมันมันสิกินเวลาโพด
อืม
นิดหน่อยก็พอแล้วแบบนี้นี่
นี่ก็
ไม่ต้อง
โอ้ยชอบเลย
กาแฟมีหมดแล้ว
นี่แบบนี้ไล่ลงมาเรื่อยๆอย่างนี้นะ เดี๋ยว เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ไม่เคยไปเอามาลอยไงเด้ ถ้าเธอมาเจิง อย่างนี้กาแฟกว่าบุเจิงกาแฟ กว่าบุบุระเปบุระแบบบุกะ น้ำกับแบบเฮ เพื่อบ้านเราเคยเอามาลอยไปบ้าน
ไล่ไล่ไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ต้องเฮ็ดละเอียดหลาย เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
กันไนลุงไปยากาแฟงงไม่มี
สักสองสามรอบ จุดหนึ่งนี่แหละก็ย้ายไปมองไม่
เขาทำอะไรอ่ะ
มองได้สะอาดเลยก็แล้ว
การต้องอันนะ กันนายลุงมาไปไม่มีกาแฟกินไม่มีแรง
เออ
<laughs>
ได้นะตรงตะกร้านะ
ไหนอ่ะ
ไม่มีกาแฟกินไม่มีแรงกาแฟมันหมดแล้ว
ไหนอ่ะ
ใส่
โอ้ ใส่ปั๊มเลย
ให้เจลีไปเป็นเด็กล้างรถ
นั่นในกาแฟนี่ นะไม่มีกาแฟก็ไม่มีแรงเหรอ
ไปขอหม้อกับตาศาสตร์ อันนี้ศาสตร์เหมาะกันอะเด้การน้ำร้อนนะ
เจลี่เนี่ยต้องเปิดร้านอัดฉีดเจลี่เนี่ย ล้างรถแท็กซี่
<laughs> ต้อง ต้องให้ลองไปล้างรถที่บ้านค่อยก่อนผ่านไหม
มีเรื่องดี
โอเคครับทุกท่านฝากไว้ตรงนี้สวัสดีครับ
ใช่ไหม ต้องขนาดนี้เรื่องไม่กล้าใช่ไหม
พัวละเบะกันฮีเมลซองละเบะก็ได้ละ เพิ่มกินเฮียเจียปีปูนก็ไปมันเคยเจียปีปูน ตันละบายตันจะข่าว ก้มหัวเท่ากี่ตัวเด้อมาบื้อนี่กี่นะ ก้มฟ้ากี่
โอ้หนาว